คุณผู้ชมครับวันนี้เราอยู่กันที่ช่อง Super Bangkok ที วี ครับอยู่กับพี่แหม่มวิเวียนในนี้พี่แหม่มมาทำอะไรที่ช่อง Super Bangkok ที
ค่ะ
วี ครับ
ค่ะมาเป็นพิธีกรรายการผู้หญิงสอดรู้ค่ะ
ทราบว่าวันนี้เตรียมตัวมาเป็นอย่างดีด้วยแต่ว่าวันตื่นเต้นไหมพี่แหม่ม
ค่ะ ตื่นเต้นค่ะเพิ่งลงเครื่องแล้วมาเลยนะคะ
เครื่องไปไปประเทศอะไรมาครับ
<laughs> ค่ะ
ไปประเทศอะไรมาครับ
เครื่องซักผ้าค่ะ
<laughs> เอาวันนี้นิกกี้มาทำอะไรช่องนี้ครับ
สวัสดีครับ ก็มาเป็นแขกรับเชิญของพี่แหม่มนะครับแล้วก็
ไม่ใช่เป็นแค่พิธีกรด้วยเหรอ
โอ้เป็นพิธีกรนะครับ
มาช่วยด้วยค่ะมาช่วยด้วยช่วยกัน
ก็แล้วก็มาเขาเรียกว่าเขาเรียกว่าแชร์ประสบการณ์ มาแชร์ความรู้เกี่ยวกับ
อ่า
ค่ะ
ในมุมของผู้ชายใ
อ่
อ่
ห้กับ
า
า
สาวๆที่อยากรู้ว่าเฮ้ยอ่าอะไรอย่างนี้ทำยังไงอะไรยังไงก็สำหรับใครนะครับที่เอ่อต้องการความรู้เกี่ยว
ค่ะค่ะ ค่ะ
อืม
กับเรื่องเซ็กส์เรื่องเพศเรื่องความรักเนี่ย
ครับ
ค่ะ
สามารถติดตามผู้หญิงสอดรู้ได้นะครับ
ค่ะ
ครับก็คิดว่าผมก็คิดว่าเรื่องเซ็กเนี่ยเป็นเรื่องของสถาบันครอบครัวด้วยยิ่งมีตรงนี้เนี่ย
ถูกต้อง ถูกต้องครับ
เรียกว่าสถาบันครอบครัวนั้นจะไปได้ดีเพราะหลายๆคนที่มีปัญหาเรื่องความรักเนี่ยก็คือหนึ่งนั้นก็คือเรื่องของเซ็กส์ด้วย
ถูกต้อง ถูกต้องครับ
อ่ะน้องน้ำตาลมา
ค่ะ
ครับ
ทำอะไรครับวันนี้ครับ
เอ่อน้ำตาล
ได้ข่าวว่ามาเร็วไม่มาสาย
มา ค่ะมาสายพอดีว่ารถมันติดนิดหน่อยอะค่ะ
ไม่
ติดอยู่ที่ไหนครับออกจากบ้าน
เอ่อแถวแยกอโศกอะค่ะ
อ๋อ
ครับ
ใช่
อ่ะแนะนำตัวนิดนึงน้ำหวานสัดส่วนเท่าไหร่บอกไปเลยครับ
สวัสดีค่ะพอดีน้ำหวานนะคะน้องน้ำหวานสัดส่วนยี่สิบสี่สามสอง
ครับผมครับครับผมครับ
สามสิบห้าพอดีว่าอยากเอ่อทราบเรื่องความรักผู้ชายผู้ชายนิดนึงอะค่ะ
อยาก ไม่แต่เมื่อกี้ไม่ได้ถามเรื่องความรักเลยนะหนูมุ่งเข้าประเด็นตลอดเลยนะ
ก็เลยก็เลยมารายการเนี้ยค่ะผู้หญิงสอดรู้เพื่อที่จะได้ล้วงแล้วก็รับความรู้เกี่ยวกับผู้ชายเพื่อจะมัดใจผู้ชายไม่ว่าแฟนไม่ว่าคุณสามีนะคะที่บ้าน
ครับ ครับ อ่า โอเคครับนั่นคือ
ครับ
ค่ะ
ช่อง Super Bangkok ที
ผมครับ
วี ครับ